ตั้งแต่จำความได้ ผมเป็นเด็กคนคนหนึ่งที่ไม่รู้จะอธิบายตัวเองยังไง แต่ทุกครั้งที่ได้เต้น ผมเหมือนโลกทั้งใบเข้าใจโดยที่ผมไม่ต้องพูดอะไรเลย ผมรู้สึกว่าตัวเองพิเศษและแตกต่างจากเพื่อนในวัยเดียวกัน ผมมักจะเอาตัวเองไปอยู่ในจุดที่ต้องกล้าแสดงออกอยู่เสมอ ในขณะที่เพื่อนคนอื่นจะมองว่าอาย แต่ผมกลับมองว่าสิ่งเหล่านั้นเป็นสิ่งที่ทำให้ผมมีความสุข เพราะทำให้ผมได้เป็นตัวของตัวเอง
สวัสดีครับ นายไกรวิทย์ แถมศิริ กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 แผนการเรียนไทยสังคม โรงเรียนบ้านบึงอุตสาหกรรมนุเคราะห์ จังหวัดชลบุรี ผมได้เรียนรู้ทักษะทางด้านการเต้นและการแสดงอยู่ตลอดเวลา รวมถึงการฝึกซ้อมและพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ ผมได้เข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการแข่งเต้น cover dance การแข่งเต้นลูกทุ่ง รวมถึงการแสดงละครเวที บางรายการก็เป็นการแข่งขันที่ผมภาคภูมิใจมากที่สุด เพราะผมได้ลงมือทำและสร้างสรรค์ผลงานด้วยตัวของผมเอง จากการที่ได้เรียนรู้และลงมือทำ ทำให้ผมได้เข้าใจเกี่ยวกับการแสดงมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลัง เพราะการแสดงก็เปรียบเสมือนกับชีวิตของคน ในทุกบทบาทที่เราต้องได้รับ ไม่ว่าจะยากหรือง่าย ล้วนมีความหมายในแบบของมันเอง การสื่อสารอารมณ์และความรู้สึกของตัวเองสู่สายตาของคนดู เป็นสิ่งที่ผมมักจะได้ยินเสมอจากอาจารย์ มันทำให้ผมเข้าใจแล้วว่าการสื่อสารไม่จำเป็นต้องใช้แค่เสียงหรือข้อความ แต่สามารถเป็นการส่งต่อความรู้สึกจากใจเรา เพื่อให้คนดูได้สัมผัสและรู้สึกไปกับมัน จากการที่ผมได้เรียนรู้และฝึกฝนทักษะทางด้านการแสดงมา ในอนาคตผมอยากใช้สิ่งที่เรียนรู้เป็นเครื่องมือส่งต่อความรู้และแรงบันดาลใจให้กับนักเรียนคนอื่น การได้เป็นบุคลากรทางการศึกษาเป็นสิ่งที่ผมตั้งเป้าหมายมาโดยตลอด เพราะผมเชื่อว่าการถ่ายทอดความรู้และความรักในศิลปะสามารถเปลี่ยนชีวิตใครสักคนได้ เหมือนกับศิลปะที่เปลี่ยนชีวิตของผม จงอย่ากลัวความล้มเหลว แต่กลัวการไม่ได้ทำ อย่าลดขนาดของความฝัน แต่จงเพิ่มขนาดของความพยายาม